ติดตามผลงานด้วยอ่ะ
ผลงานตัวเอง
จันจิเรื่องอะไรคะ
โปค่ะ
โอ้แฟนไม่อยากให้แต่งตัวโป๊แฟนห่วง
โป อุ้ย
ใครคือใครคะ
มาริโอเมาเลอร์ที่มางานครั้งที่แล้วจำได้อยู่
อ่ะ5 4 3 2จันจิค่ะเป็นไงบ้างวันนี้เอามาร่วมงานกันวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
จ้าแม่ ค่ะลิ้นติดโปรนะคะ ก็เป็นครั้งที่2แล้วเนอะปี 68 นะคะ อิ่มหนำสำราญค่ะ ตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 19 มีนาคมนี้นะคะ
จริงๆเรากับพี่โอชอบเดินตลาดนะเหมือนตลาด
โอ้จริง ๆ ถ้าได้เดินจริง ๆ เนี่ยไม่ค่อยได้เดินค่ะ คือถ้าเดินจีต้องเดินคนเดียวว่าเดินกับพี่โอจะไม่ได้เดินค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ลุมคนลุมพี่โอคนลุมพี่โอ
อ๋อ แล้วส่วนเราคืออะไรตอนเขาลุมพี่โอเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ฮะ เรายืนยิ้มเรายืนยิ้มค่ะอย่างเงี้
อ่ะจริงเอาเราหน้าเหวอไปแล้วเขาก็เอาไม่
ย ไม่เลยค่ะจีก็จะยืนยิ้ม
เขามีสะกิดไหมว่าหนูถ่ายรูปให้ป้ากับจันเอ้ยมาริโอหน่อย
ยิ้ม มีบ้างค่ะ หนูก็ถ่ายให้หนู service ค่ะ ช่วยกัน
เขาบอกไงอ่ะถ่ายรูปให้หน่อย
แบบช่วยถ่ายหน่อยได้ไหมลูกอะไรอย่างงี้ ก็น่ารักค่ะ ไม่ได้แบบว่าบังคับ
ไม่งั้นไม่ขออนุญาตเลยเขาจำเราได้ไหม
จำได้จำได้ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะดึงมาถ่ายด้วย เดี๋ยวนี้ก็มีคนดึงมาถ่ายแล้ว
อ๋อ
ก็มีแล้ว
อ่ะแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนก็ยืนยิ้มแห้ง <laughs> ค่ะ
ก็แบบว่างงยังไงทำตัวไม่ถูก
แต่ว่า
ทำตัวไม่ถูกก็ยืนยิ้มค่ะ แล้วยืนห่างๆ ยืนไกลๆค่ะเมื่อก่อน
อ๋อคือให้พื้นที่เขา
ให้พื้นที่
อะอย่างนี้ถ้ามีคนมาขอถ่ายแบบว่าสามคนสมมติถ่ายโอจีแล้วก็ถ่ายเขาด้วยเราได้ไหม
ถ่ายคู่
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เขาให้แล้ว
เออ
<laughs> โอเค
ทำไมอ่ะ
พี่เขาให้ร่วมเฟรมแล้ว เมื่อก่อนอาจจะแบบยังก่อนอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อาติกลองดอยไหมต้นแรกๆที่แบบว่าไม่ให้ถ่ายรูปร่วมกันอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเข้าใจ <laughs> ไม่น้อยไม่น้อยหนูเข้าใจหนูเข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ เข้าใจ
เข้าใจถึงมีวันนี้
ค่ะ
ไม่เวลามาเดินอย่างเงี้ยเรารู้เรากับพี่โอซื้อเหมือนกันไหมหรือว่าแตกต่างคนละทิศคนละทางเลย
ก็จะทานอะไรแบบว่าแนวแนวเดียวกันใช่
อะอย่างพี่โอกินอะไรอ่ะ
พี่โอชอบกินกุ้ยช่ายค่ะกุ้ยช่ายชอบกิน
โซน ใช่ หยิบมาถุงมือด้วย
ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรอย่างเงี้ยชอบทานของ แต่ว่าก็ถ้าหมูปิ้งก็มีค่ะ ถ้ามีอะไรน่าทานก็ซื้อค่ะ
ก็คือกินได้หมด
อ๋อ
กินได้หมดกินได้หมด
แล้วจีอ่ะ
หนูก็ได้หมดเลยค่ะ หนูแบบ
แสดงว่าพี่โอเป็นคนง่ายๆคืออยู่ง่ายเลี้ยงง่ายกินง่าย
ง่ายค่ะ ง่ายง่าย กินง่ายค่ะ ง่ายค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องที่เขาห่วงเราว่าไม่อยากให้เราแต่งตัวเซ็กซี่
อ่า
เขาพูดดีนะคะ พูดดีมาก
เออ
แต่จริง ๆ คือดุเหมือนกัน <laughs> ตัวจริงก็ดุเหมือนกันค่ะ
อ่ะมันตอนอ่ะไปเออ
เขาดูยังไงบ้างอ่ะ
ก็จริง ๆ ก็แบบว่าก็มี complain นิดนึง อาจจะแบบหันหลังอะไร อาจจะโป๊ไปหน่อย อาจจะ complain หน่อยอะไร
อย่างที่เขาพูดคำว่ายังไงที่แบบว่าเรารู้สึกแบบสะอึก
แบบไม่ชอบ
จริงเหรอ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
เขาเห็นตอนเราถ่ายหรือเราส่งไปให้เขาดูว่า
ไม่ส่งค่ะ ลงเลยขอเดี๋ยวไม่ให้
อ๋อพอส่งเสร็จแล้วก็ feedback กลับมาเลย
ไม่หมายถึงจิลงไอจีเลยไม่ได้แบบว่าขออะไรเขาค่ะ
แล้วก็ feedback เขากลับมายังไง
แล้วเขาว่าไงบ้าง
คะ
เขาบอกไม่ชอบเลย
เขา <laughs> ถ้าอันที่มันเห็น สะโพกอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเยอะเกินไปหรือเปล่าเราก็บอกว่าเราก็แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเขาไม่ชอบแล้วเรายังไงต่อต้องแบบ
ก็สู้ <laughs> ก็สู้ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย จิคิดว่า inner เราฝรั่งเราไม่ได้ดูโป๊อะไร
เออแต่พี่โอคือไทยแท้เลย
ไทยแท้เลยบอกโป๊นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอะไรอย่างถ้าเป็นสมมติต้องไปทะเลชุดว่ายน้ำอย่างนี้อ่ะ
แต่ ค่ะ ก็ไอชุดอื่นๆได้ แต่พอหันหลังเขาก็อาจรู้สึกว่ามันอาจจะแบบโว้เกินไปในบางรูปในบางเซต
อ่า
อาจจะมากเกินไป
แล้วเขาโว้บ่อยไหม
ก็โว้บ่อยเหมือนกัน <laughs> ก็โว้โว้แบบ
เออเออ อืมอืม
แต่
บ่อย
มันทำให้ต้องเป็นแบบว่าเป็นเรื่อง topic ที่ต้องมานั่ง เปิดใจกันไหมว่าเอ้ยมันยังไงหรือว่ามัน
ก็คุยค่ะ ก็คุยบ้าง เพราะเราเป็นคนชอบแต่งตัวเนอะแล้วก็ทุกคนน่าจะเห็นว่าเราแบบแต่งหลายๆแบบ
แฟชั่น
ใส่แบบ เหมือนอากาศร้อนตลอดเวลา ก็มีค่ะ
แล้วเราอธิบายยังไงอะให้โอ้ฟัง
ก็บอกว่าเรา inner ฝรั่ง ถึงหน้าเราจะหมวยแต่เรา inner ฝรั่งมากๆ
แล้วเขาว่าไง
และของเขา inner ไทยแต่หน้าฝรั่งเขาตอบว่า
<laughs> เขาก็แบบ
ไม่ชอบ
<laughs> เขาก็ไม่ตอบค่ะ เขาแบบไม่ได้คอมเมนต์อะไร
มันถึงขั้นเป็นปัญหามาไม่คุยกันหรือว่าแบบว่า
เขามีงอนเลยไหม
นิ่งๆใส่กัน
ก็มีงอนบ้างค่ะงอนบ้าง แต่ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่เพราะ
เราง้อยังไง
คะ
เราง้อยังไง
ปล่อยเวลาไปเดี๋ยวก็
อ่ะลืมเหรอ
ไม่ง้อด้วย
<laughs> มึนๆแบบก็คุยทำเนียนคุยค่ะ
ตัวเขาเอาคืนบ้างไหมว่าเขาโชว์บ้าง
ก็ดีนะคะ อยากให้โชว์
เออ
อ่ะเขามีให้โชว์ใช่ไหม
ค่ะมี
อุ๊ยไม่เห็นอ่ะ
เขามีอะไรดีให้โชว์คะ
อ้าว
หน้า
เออ
<laughs> ผิวพรรณ
ไม่เพราะเขาเป็นตำนานหุ่นนมชมพูนะ
ใช่ใช่จิไม่ติดนะจิโอเคมากกับการแบบถ้าพี่เขาจะเปิดหรืออะไรบ้าง ใช่บ้าง
มีบอกเขาโชว์บ้างไหมคะมีบอกว่าโชว์บ้างสิ
ไม่ได้บอกค่ะ เพราะว่าเขาคงงงว่าทำไมอยู่ดีๆเราบอกให้เขาโชว์
แสดงว่าถ้าเขาโชว์เราก็ไม่มีการแบบว่าหวงหรืออะไร
ไม่ติด
ไม่ติดเพราะส่วนใหญ่พี่โอจะโชว์แบบ เป็นงานหรือจำเป็นต้องถอดจริง ๆ ที่เขาถึงจะโชว์ เราก็ไม่ค่อยกังวลเพราะปกติเขาก็ไม่โชว์ของเขาอยู่
อ่ะแล้วเวลาคนมาวิดวิวแฟนเราเราไม่ห่วงหรอหรือว่าเรา
ไม่ค่ะดีค่ะ ชอบ
ทำไมอ่ะ
ก็แปลว่าเขายัง feedback ดีอยู่ แล้วก็อยากให้เขาแบบมีคนกรี๊ดเยอะๆอยู่ตอนนี้
เออ มันก็เลยทำเป็นห่วงเพื่อนแกนบอกว่าถ้าจันจิไม่เอาเดี๋ยวหนูเอาเองครับ
ค่ะ ไม่ให้ค่ะ <laughs> ไม่ได้ แกนก็พูดไปเรื่อยค่ะ มันไม่เอาหรอก มันชอบเล่นคอนเทนต์อยากให้คนดูเยอะๆค่ะ
อ้าว
ที่จริงหลายคนเขาแบบเหมือนเขาไม่เข้าใจเราว่าแบบไปทะเลแต่ใส่ชุดเซ็กซี่แต่ก็ยังดราม่าอยู่ที่มองยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆก็เข้าใจนะคะ แต่ว่าก็แบบมันสมัยนี้แล้วเนอะมันอาจจะมีผู้ใหญ่แบบในยุคที่เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจที่แบบการใส่ชุดว่ายน้ำใส่แต่งตัวโป๊ะๆอะไรเงี้ยก็คือโป๊ก็คือโป๊สำหรับเขาแต่แบบ อาจจะไม่ได้ดูว่ากาลเทศะเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับจิก็ระวังเต็มที่ค่ะ ก็จะไม่ได้เอารูปที่มันแบบล่อแหลมขนาดนั้นออกมา ก็หวังว่าจะเข้าใจเพราะว่าเราก็แบบอยากโชว์ moment มีความสุขมากกว่า
หรือเรารู้สึกไงบ้างว่าอ่ะพี่ขอโทษละกันหลายคนบอกว่าเป็นแฟนมาริโอ
เออ
ทำอะไรนิดก็โดนแบบว่า
เป็นจันจิไม่ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้
ด้านลบไปเลยไม่มีการ
ค่ะ
ย
แบบว่า
ไม่หรอกคือพี่โอเขาเป็นพระเอกไงเขาคือเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเขาก็คาดหวังว่าเออถ้าเป็นแฟนพระเอกเราจะต้องแบบวางตัวให้มันแบบ
อืม อืม
แต่จีก็คิดว่าจีเป็นอย่างนี้มาตลอดค่ะก็หวังว่าจะเข้าใจแต่เราไม่เคยไปทำให้ใครแบบเสียใจหรือไปทำให้คนอื่นลำบากใจก็เลยคิดว่าเราไม่ได้ทำผิดกับใคร
อืม
แสดงว่าจีก็คิดว่าไม่ได้เปลี่ยนตามคอมเมนต์ที่มาฉันก็เป็นตัวตั้งแต่แรกจนวันนี้
ค่ะก็คือทะเลมันก็นิดนึงแต่ว่าถ้าทั่วไปจิก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีบ้าง
เออ จริงรู้สึกที่เขาบอกว่าแบบโป๊แทบทุกรูป
โป๊แทบทุกรูปเหรอคะ จีอะมี retouch ตัวเองเยอะ retouch ให้มันเบลอดันมันเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะดันแบบว่าหน้าอกเข้าไปคือเรา retouch เรา save ตัวเองตลอดแต่มันให้มันดูแบบคือถ้าคนเข้าใจคือเข้าใจอะ
แต่บางครั้งเราก็มีสวน
คะ
มีสวน
ส่วน
ตอบคอมเมนต์กลับ
จีว่าจีอยากให้เขาเข้าใจมากกว่าเพราะว่าบางทีเขาบอกว่าเออทำไมแบบ
อืม
แต่งแบบนี้แบบ ต้องได้เงินสิแบบถึงจะแต่งแบบนี้อะไรเงี้ยจีก็บอกว่าจีไม่ได้อยากได้เงินจากการแต่งตัวแบบนี้จีแค่แบบ happy อยากให้ทุกคนเห็นว่าเรา happy นะมี moment happy ไม่ได้แบบจะมาโชว์ว่าโป๊ขนาดไหนนะอะไรเงี้ย
อ่ะจริงๆคอมเมนต์ไหนที่แบบว่าดูแบบอุ้ยมันแรงนะ
มันมีเยอะค่ะ
อย่างเช่น
<laughs> กระแดะ
อื
<laughs> คำว่ากระแดะแต่จีก็แบบ
มอืม
ก็ดูประมาณนั้นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะใช้คำแรงหน่อย
อืมรับมือกับคอมเมนต์ที่ toxic ยังไงบ้าง
จีว่า อย่างถ้าพูดถึงพี่โออะไรเงี้ยจีจะรู้สึกว่าไม่เกี่ยว
ค่ะ
อืม
ก็จะตอบแต่อะไรที่เขา คอมเมนต์เรื่องแบบว่าชุดว่ายน้ำที่ทะเลอะไรเงี้ยก็จะมีพูดบ้างแจงบ้างค่ะว่าแบบ
อืม
เราก็อยู่ในที่ที่มันแต่งนะแล้วก็คือมีฝรั่งแต่งตัวแล้วก็โป๊ทั้งหาดเลยเราก็
อ่า
อืมอืม
รู้สึกว่าเราก็ปกติณ
อืมอืม
ตอนนั้น
นอยไหมครับเป็นแฟนมาริโอทำอะไรก็ผิด
ไม่น้อยนะคะก็จีว่ามันเป็นถ้าพูดตรงๆมันเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆแต่ว่าจีว่าพลังโซเชียลมัน เขาช่วยเ
รวมด้วยด้วยกัน
เออ
ขาแบบช่วยจีกันเยอะมันเลยแบบดูเป็นดราม่าตลอดเลย
เออ ไอ้จริงพอ
ก็คือแม้จะเป็นด้านลบแต่ว่าก็มีคนพร้อมบวกให้เรา
โอ้ยมีคนช่วยเยอะค่ะจีว่าเดี๋ยวนี้มีคนช่วยจีเยอะมากเยอะส่วน
เออ
อืมอืม
ใหญ่จะแบบคอมเมนต์คนช่วยจีเยอะมาก
ไอ้จริงพออ่านแล้วมันมีขึ้นไหม
ขึ้นไหมก็รู้สึกแบบโมโหแป๊บนึงมันต้องมีโมโหอยู่แล้วว่าแบบทำไมพูดแบบนี้แต่ว่าเราก็ตั้งสติถ้าจะพิมพ์อะไรมันเนอะมันอยู่ในโลกโซเชียลจริงๆก็จะคิดเยอะๆถ้าแบบรู้สึกว่าอยากจะคุยสื่อสารกับเขาก็ใช้ภาษาที่มันโอเค
ก็เลยลงรูปต่อไปเลย
ลงต่อ <laughs> ไม่หรอกมันก็แบบก็บอกแล้วว่ากาลและเทศะเนอะพอเข้าวันจิก็แต่งตัวมิดชิดจิก็แบบ
เออ เออ
มันแล้วแต่สถานที
อ่ะหลายคนบอกว่าถึงโดนด่าก็แซ่บไม่หยุด
่ <laughs> ก็ไปกันต่อมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแต่งตัวค่ะ
เออ
ถ้าเราไม่แต่งตัวคือเราออกมาเจอคนเราแต่งตัวจิว่าคนก็แบบ happy ที่ได้เจอเราเนอะเราก็แต่งตัวแต่ว่าจิว่าไม่ได้โป๊บางรูปอะจิอาจจะใส่แล้วดูโป๊แต่พอเสร็จจิก็ใส่เสื้อคลุมแล้วก็เดินแบบใช้ชีวิตปกติก็ไม่ได้แบบว่าเดินโป๊
อืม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 
มันต้องลดความแซ่บลงไหมพอโดนด่าเยอะ
ไปอย่างนั้น ไม่เยอะ <laughs> ไม่ลด
อืม
<laughs> จิว่าจิกำลังดีนะส่วนตัวจิคิดว่าจิกำลังดีไม่ได้เยอะเกินไป
หลายคนก็ชมในเรื่องของแบบหุ่นเราก็ยังแบบสวยแซ่บอยู่
ค่ะ ค่ะก็มีตุงบ้าง ก็ต้องมีตุงบ้างก่อนจะออกให้มันแบบดูแล้วน่าดูก็
เหมือนพี่เลยเหมือนพี่เลย
เออ
อุ้ยอย่าตุ้มเลย
ก็ดูแลตัวเองแหละ แต่อะไรที่มันอาจจะไม่น่าดูอย่างที่บอกจิก็ retouch อะไรที่มันดูล้นดูเกินอะไรอย่างเงี้ยจิก็ retouch
อ่ะไม่งั้นถามอะไรที่เราต้อง retouch ที่ซีเรียสมากที่สุด
ส่วนไหนบ้างที่มีปัญหา
ที่ซีเรียสมากที่สุดที่จีรู้สึกว่ามันต้องทุกครั้ง
อาจจะเป็น สะโพกตรงแบบว่าอาจจะถ้าเห็นสะโพกอะไรเงี้ยอาจจะให้มันดูเนียน <laughs> ดูเนียนดูยกขึ้นมาหน่อย หรือว่าหน้าอกถ้ามันดูเยอะเกินไปก็ดันมันเข้าไป แล้วอาจทำให้มันเบลอลงหน่อยให้ไม่เห็นเป็นแบบว่า
ตรง
เนื้อ
VIP
ตาม
เป็นตุ้มตามอะไรนะคะ
เลยไหมคะ VIP เลยไหมคะ
VIP เท่านั้นค่ะ
ทำไมเรารู้อ่ะ
ใช้เหมือนกัน ใช้เหมือนกัน
แต่ว่าทุกรูปก็คือที่ลงก็คือไม่ต้องขอพี่โอเลยไม่ลงไม่ขอพี่โอเลย
ขอเดี๋ยวไม่ได้ลง <laughs> ขอเดี๋ยวไม่ได้ลงเลยดีกว่าค่ะ
แล้วก็ยอมโดนด่า
ถูกต้อง <laughs> จีค่อนข้างจะดื้อจีแค่รู้สึกว่าการแต่งตัวมันเป็น สิ่งที่มันสนุกสำหรับมันจีอะ
จริงๆกลัวเขาน้อยใจไหมไม่แบบเออ
ก็กลัวจีก็ไม่ได้แบบคือชุดถ้าทะเลอะมันขอหน่อยแต่ถ้าชีวิตจริงจีก็แบบอย่างที่บอกว่าถ้ามันถ่ายจริงจีก็เอาเสื้อมาคลุมหลังจากนั้น
อือหือ
เออ
ก็เดินเดินเดิน
ไอ้จริงแบบต้องมีแบบส่งเล็บให้เขาดูไหมว่าชุดแบบนี้
แต่ใด
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าก็ต่อให้ส่งให้ดูถึงเขาจะคอมเมนต์ว่ามันโป๊จีก็ลงอยู่ดี
ๆแต่ใดๆก็คือรู้กาลเทศะแหละไปทะเลก็เซ็กซี่ไปวัดก็เข้าแบบมิดชิด
ใช่ ใช่จีว่าจีก็ จีจะ34แล้วอ่ะจีว่าจีก็โตเกินที่แบบมันไม่ได้เดี๋ยวแก่ไปกว่านี้มันอาจจะเหี่ยวมันไม่น่าดูเนอะก็ขอแต่งตัวก่อน ถ้ามันเละๆเทะๆยังไงก็เราก็จะแต่งให้ตามวัยละกัน
ไอ้จริงอยากบอกกับคนที่เขาเข้ามาแบบ คอยจะคอมเมนต์ด่าเราวิจารณ์เราตลอดอยากบอกอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆวิจารณ์ได้ค่ะ แต่เบาๆหน่อยแบบคำพูดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแรงจีแค่กังวลว่าถ้าใครมาเห็นแล้วมันอ่านแล้วมันจะรู้สึกไม่ดีกับคำพูดนั้นๆมากกว่าใช่แล้วเหมือนแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายที่จะเป็นแบบว่า sexual harassment อะไรเงี้ยจีก็บล็อกไปเลย ก็แค่ ระวังหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่จีแบบที่เห็นมันมีคนหลายคนที่เห็นแล้วจีก็แค่กดเข้าไปในโปรไฟล์ก็รู้ว่าเขาเป็นใคร คือก็ทราบเลยว่าเขาเป็นใครคือมีตัวตนไม่มีตัวตนจีติดตามได้ค่ะจีแค่ไม่ทำอะไรเฉย
อืม
เอออะ
มีบล็อกมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ๆบล็อกเยอะค่ะ แค่รู้สึกว่าถ้าไม่ชอบแล้วคอมเมนต์แรงๆก็อย่าดู
เลื่อนเออเออ
เลยดีกว่าเพราะจีรู้สึกว่าถ้ามันลำบากใจแล้วมันไม่มีความสุขก็ถ้าไม่มีจีอยู่ในโซเชียลของเขามันก็ ทำให้เขา happy ก็โอเค
เอออ่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากบอกอะไรกับโอ้ยเขาห่วงเราคะ
ค่ะ
อยากบอกกับโอ้ยเขาห่วงเรา
คือหน้าหนูหมวยแต่ inner หนูฝรั่งค่ะ <laughs> ขอแต่งตัวหน่อย
เออ
<laughs> ค่ะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่จี
ค่ะ